ตอนนี้เรากำลังเข้าเกมกัน
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso.
โอ้ย จะไปไหนนี่ โอ้ย โอ้ย ไปเลยค่ะ โอ้ย
E se io muoio
ไป
da partigiano,
อะไรอยู่ข้างบน
bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
อะไรนี่
E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire.
ไปเลย อะไร อะไรนี่ ทำอะไรอยู่
Una mattina
ชกเหรอ ชกเหรอ
mi sono alzato,
โอ้ย ไป
oh bella ciao, bella.
ต่อ โอ้โห นี่เราเข้าเกมกัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
หมวกเครื่องบิน นะจ๊ะ
สู้อย่างมีสไตล์
ถ้าสู้ต้องสู้ให้มีสไตล์นะ ถ้าไม่มีสไตล์ก็ไม่ต้องสู้ อ้าว ลงกัน โอ้โห เงินตั้งมากมาย เอาไปซื้ออะไรวะ ซื้อไอโฟนเลยหรือเปล่า ไปเลย โอเค จะลงที่ไหนวะ อ๋อ ลงในบ้านเหรอ ลงที่ไหน โอเคกัน ลงที่บ้าน ไป วิ่งกัน อ่ะ เขาก็มาเหมือนกัน โอ้โหย ไหนวะ ปืน อันนั้นแบบนั้นเลย เอาปืนแล้วจะไปที่ไหนต่อ อ๋อ ตายลูกเดียว